Hey, Diana! Little help here? Look out! What are you doing? Diana!
หลายๆคนอาจจะได้เห็นตัวละครเด็กหญิงผมสีบลอนด์เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินผ่านตากันมาบ้างแล้ว ถึงขั้นที่ว่าในงาน Gamescom Asia X Thailand Game Show ปี 2025 เกมนี้ก็ได้เข้ามาเปิดตัวให้กับผู้เข้าร่วมงาน ได้เข้ามาทดลองเล่นเกมในบูธของ Capcom และใช่ครับเกมที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือเกม PRAGMATA เกม IP ใหม่จากทางค่าย Capcom และเกมนี้ก็จะเปิดให้เล่นในวันที่ 24 เมษายน ปี 2026 ในปีหน้าครับ และเนื้อหาในคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นการรีวิวเกม PRAGMATA ฉบับ demo คำเตือน เนื้อหาในคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของเกม PRAGMATA และอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเมื่อตัวเกมได้เปิดให้เล่นไปแล้วในฉบับสมบูรณ์ มาที่ Storyline ครับ เรื่องราวในจักรวาลเกม PRAGMATA ที่ผมได้เล่นไปในตัวฉบับ demo ประมาณ 20 นาที เรื่องราวจะถูกเล่าในสถานีอวกาศแห่งหนึ่งบนดวงจันทร์ที่เต็มไปด้วยเหล่าหุ่นยนต์ที่กำลังเข้ามาทำร้าย และมีเป้าหมายสังหารผู้รุกรานกับตัวละครเอกทั้งสองตัว โดยเนื้อเรื่องจะเล่าผ่านตัวละครหุ่นแอนดรอยนามว่าไดอาน่าและเจ้าหน้าที่วิศวกรนักบินอวกาศฮิวส์วิลเลียม เรื่องราวของเกม PRAGMATA จะเล่าเหตุการณ์ประมาณว่าตัวละครทั้งสองตัวติดอยู่ในสถานีอวกาศแห่งหนึ่งบนดวงจันทร์ ทั้งคู่จะต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวชีวิตรอดจากหุ่นแอนดรอยรุ่นอื่นๆที่กำลังเข้ามาสังหารพวกเขาและจะต้องหาทางติดต่อกับผู้คนบนโลกให้ได้ เพื่อเอาตัวเองออกไปจากสถานีอวกาศแห่งนี้ พร้อมกับเก็บรวบรวมข้อมูลส่งรายงานไปทางโลกให้รับรู้ว่าสถานีอวกาศแห่งนี้นั้น มีปัญหาอย่างไร มีภัยคุกคามอันตรายขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ตัวเกมได้เล่าผ่านตัวฉบับ demo ที่ผมได้เล่นมาประมาณ 20 นาที ระบบเกมและระบบ gunplay ของเกมนี้แน่นอนว่าเป็นแนวบุคคลที่ 3 หรือที่เรียกว่า Third Person Shooter หรือแนวมุมมองบุคคลที่ 3 ระบบการเล็งอาวุธปืนต่างๆ จะเล็งผ่านหัวไหล่ตัวละคร ที่เอามาจากรากฐานเกมเก่าอย่างเกม Resident Evil 4 ในปี 2005 ระบบการเล็งนี้ก็เป็นรากฐานให้กับเกมอื่นๆอีกมากมายหลังจากนั้น ตัวละครที่ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทมีถึง 2 ตัวละครและควบคุม 2 ตัวละครในเวลาเดียวกัน ใช่ครับ ควบคุม 2 ตัวละครในเวลาเดียวกันจริงๆ โดยทางผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่วิศวกรนักบินอวกาศฮิวส์วิลเลียมและหุ่นแอนดรอยไดอาน่า การควบคุม movement ผู้เล่นจะได้ควบคุมผ่านเจ้าหน้าที่วิศวกรนักบินอวกาศฮิวส์วิลเลียมในการเคลื่อนที่ เพื่อเข้าไปทำการเคลียร์พื้นที่ต่างๆ และให้เนื้อเรื่องมันดำเนินเรื่องราวต่อไปได้ อีกทั้งตัวละครตัวนี้ก็มีอาวุธประจำกายเป็นปืนพกอย่าง Gift Gun อำนาจการทำลายล้างมันจะแยกระหว่างหุ่น Android ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ สาเหตุความเสียหายที่มีความแตกต่างกันก็เพราะว่ามันจะเสียสมดุลต่อตัวเกมหากไม่ balance กันและกัน อาวุธชนิดอื่นๆ มันก็มีอยู่ครับ แต่จะหล่นอยู่ตามพื้น หากเราสังหารศัตรูระดับ elite ขึ้นไป หรือหุ่นยนต์ขนาดกลาง มันก็จะ drop อาวุธมาให้ อำนาจการทำลายล้างของอาวุธชนิดอื่นๆ แน่นอนว่ามันย่อมรุนแรงกว่าอาวุธปืนพกอยู่แล้ว แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องกระสุนนี่แหละครับสำหรับอาวุธที่ไม่ใช่ปืนพกให้มาตั้งแต่แรกกระสุนมันมีจำกัด ถ้ายิงหมดแล้วหมดเลยจะต้องไปหาเก็บใหม่ และผมคิดว่าระบบเกมนี้มันจะต้องให้ความสำคัญกับการบริหารทรัพยากรระดับหนึ่ง ถ้าไม่ใช่อาวุธปืนพกให้มาตั้งแต่แรก คุณจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่ากระสุนแต่ละนัดที่ยิงไป เรื่องนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องดีมากกว่าเสีย ตัวละครตัวที่ 2 ตัวละครไดอาน่า ตัวละครไดอาน่าตัวละครตัวนี้เธอไม่ใช่มนุษย์แต่อย่างใด แต่เธอจะเป็นหุ่น Android ในร่างโลลิที่มีความสามารถในการแฮกระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ มันไม่ใช่แค่ใช้ความสามารถของน้องในการเปิดประตูผ่านทางเท่านั้นครับ ความสามารถของน้องก็สามารถทำลายวงจรด้านในของหุ่นยนต์ตัวอื่นๆได้ เพื่อให้ตัวละครฮิวส์วิลเลียมสามารถทำ damage สร้างความเสียหายจากอาวุธปืนได้โดยตรง จะให้ความรู้สึกเหมือนตัวละครตัวหนึ่งทำ damage ทำลายเกราะ barrier ส่วนตัวละครอีกตัวจะทำ damage ด้านกายภาพ แต่สิ่งที่น่าสนใจในระบบเกมนี้ก็คือระบบแฮ็กของตัวน้องไดอาน่าระบบเกมนี้มันจะขึ้นจอให้ทำลายแผงวงจรของศัตรู เนื่องจากว่าศัตรูส่วนใหญ่นั้นเป็นหุ่นยนต์ ระบบเกมนี้จะให้ความรู้สึกเป็น Third Person Shooter บวกกับ Action Real Time และจะให้อารมณ์เหมือน Quick Time Event ไปในตัว คือระบบการแฮกของตัวน้องไดอาน่ามันจะขึ้นจอทางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายตามมุมมองของผู้เล่น แล้วให้กดปุ่มตามทิศทางให้ถูกต้อง ยิ่งพวกคุณกดได้เยอะและถูกต้องด้วยก็จะสามารถแฮกและสร้างความเสียหายได้มากขึ้น หากพวกคุณกดผิดหรือกดไม่ทันก็ต้องหาจังหวะดีๆในการแฮกใหม่ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงความรู้สึกตอนเล่นเกม Final Fantasy ภาคที่ 7 ฉบับรีเมค ความรู้สึกที่ได้เล่นจะให้อารมณ์คล้ายๆกับเกมนี้เลย มาที่การควบคุมครับ หากใครใช้จอย controller ระบบเกมมันจะให้กดปุ่มทางฝั่งขวา ซึ่งส่วนตัวผมใช้จอยของ Xbox มันจะเป็นปุ่มกดตามทิศทางก็คือ X Y B A ตามตำแหน่งทิศทางปุ่มนั้นๆ เมื่อผู้เล่นใช้ skill ของน้องไดอาน่าในการแฮกศัตรู พวกคุณจะต้องกดปุ่มเหล่านี้ในการแฮกและจะต้องใช้ไหวพริบพอสมควรเช็คจังหวะดีๆในการต่อสู้ ตัวเล็กๆ ไม่เท่าไหร่ แต่หากเป็น mini boss หรือ boss fight นั้นพวกคุณจะลำบากอยู่ระดับหนึ่ง แนะนำเลยว่าเกมนี้มันจะต้องเล่นผ่านจอย controller มาที่ดีไซน์แผนที่ครับ จากที่ผมได้สัมผัสมาตัวเกมนี้มันจะดำเนินเนื้อเรื่องค่อนข้างเป็นเส้นตรง จะให้อิสระผู้เล่นในการเก็บของอยู่บ้าง ถ้าให้พูดตรงๆเลยมันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นครับ เพราะจะให้อารมณ์เหมือนเกม Final Fantasy ภาคที่ 7 ฉบับรีเมค อันนี้ผมรีวิวฉบับ demo นะ ส่วนตัวเต็มนั้นผมจะรีวิวในภายหลัง ตัวแผนที่หรือ map จะเอื้อพื้นที่ให้กับผู้เล่นระดับหนึ่งสำหรับการวิ่งหนีเพื่อไม่ให้โดน damage จนตาย ผู้เล่นสามารถถอยออกมาทิ้งระยะห่างศัตรูได้ เพื่อให้มีเวลาคิดใช้แท็กติกในการสังหารศัตรู การต่อสู้ทำให้มีความยืดหยุ่น สภาพบรรยากาศค่อนข้างมีเอกลักษณ์ในธีมอวกาศยุคอนาคตแบบอวกาศไซไฟธีมไปทางไซเบอร์โทนสีจัดอยู่ในโทนสว่างสบายตา เน้นสีขาวตัดโทนสีดำและไม่หงุดหงิดระหว่างเล่น อาจเป็นเพราะสีส่งผลด้านความรู้สึกทางด้านจิตวิทยาทำให้มีความรู้สึกสบายตาสบายใจไม่อึดอัดจากสภาพแวดล้อม ก็เพราะว่าพื้นที่มีขนาดกลางไปทางใหญ่ทำให้ไม่มีความรู้สึกกดดัน แม้บางพื้นที่เส้นทางจะมีขนาดแคบมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกเป็นธรรมดาและความกดดันในบางช่วง การจัดแสงก็ทำให้มีความรู้สึกภัยอันตรายระดับหนึ่งตามสภาพแวดล้อมของสถานที่นั้นๆ บรรยากาศในเกมทำออกมาดีเน้นจุดขายชัดเจนระหว่างธีมอวกาศและยุคอนาคตไซไฟ มาในด้าน boss fight ครับ หากใครเล่นเกมแนว MMORPG หรือแนวตี boss fight มาบ่อยๆ ก็จะสามารถดู pattern ได้ไม่ยาก มันจะแบ่งตาม phase ไป แต่ที่ผมเห็นในเกม Pragmata เลยก็คือมันอาจจะมี 2-3 phase ช่วง phase แรกบอสอาจจะตีไม่ค่อยแรงหรือเร็วเพื่อให้ผู้เล่นได้มีเวลาคิดศึกษาดู pattern จากการโจมตีรวมไปถึงการเคลื่อนที่ของตัวบอส แต่ถ้าหากเข้าสู่ phase ที่ 2 และ phase ที่ 3 การเคลื่อนไหวของบอสก็จะรวดเร็วและโจมตีถี่ขึ้น มันอาจจะไม่ใช่อุปสรรคของพวกคุณถ้าพวกคุณดู pattern ออก เมื่อไหร่พวกคุณดู pattern ออกก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง pattern อาจจะไม่ใช่ประเด็นมันอาจจะขึ้นอยู่กับหลอดเลือดพลังชีวิตของบอสที่เยอะเอามากๆ ปืนพกของฮิสวิลเลียมอาจจะทำ damage ไม่ค่อยได้ หากพวกคุณไม่ใช้ skill หลักของน้องไดอาน่าเลยก็คือการแฮ็กเจาะระบบที่เปิดช่องโหว่ให้ทำ damage โดยตรง และกระสุนที่ยิงไปแทบจะไร้ประโยชน์ทันทีถ้าพวกคุณไม่ใช้ skill หลักของน้องไดอาน่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่พอสมควรครับสำหรับเกมนี้กับเกม Pragmata จากทางค่าย Capcom ตอนนี้ตัวเกมก็มีการเปิด Pre-order ให้เรียบร้อยแล้ว และจะเปิดให้เล่นในวันที่ 24 เมษายน ปี 2026 ในปีหน้า และผมก็คิดว่าเกมนี้คงจะไม่เลื่อนขายอีก ทีนี้เรามาที่คะแนนภาพรวมของเกม Pragmata ฉบับ demo กันดีกว่าครับ มาที่เรื่องเพลงกันก่อนครับ เรื่องเพลงผมให้ 6.8 เต็ม 10 อาจเพราะมีเพลงไม่เยอะ แต่เพลงก็เข้ากับธีมเกมและสภาพแวดล้อม ฟังได้เพลินๆ และบางเพลงก็ชวนลุ้นระทึกตามสถานการณ์ ระบบการ play และ movement ผมให้ 6.8 เต็ม 10 เพราะว่ามันแข่งกับเวลา สร้างความกดดันได้ดีระดับหนึ่งและตื่นเต้นแต่ movement ยังไม่ค่อย smooth สภาพแวดล้อมของตัวเกมผมให้ 8 เต็ม 10 เพราะว่าทำธีมแนวอวกาศไซไฟ ซึ่งปัจจุบันหลาย ๆ ค่ายอาจจะไม่ค่อยได้ทำเกมแนวนี้ทำให้มีความคิดถึงวันวานธีมอนาคตอยู่บ้าง เนื่องจากช่วงปี 2007 จนถึงปี 2016 นิยมธีมอวกาศเป็นว่าเล่น มาที่ด้านกราฟิกครับ กราฟิกตอนนี้ผมให้ 6.5 เต็ม 10 ไปก่อนเนื่องจากว่าปรับสูงสุดเล่นแล้วหลุดบ่อยมาก อาจจะด้วย Optimize ยังไม่ค่อยดีก็ต้องให้โอกาสกันต่อไป ส่วนเรื่องภาพนั้นภาพสวยครับ รายละเอียดดี การจัดแสงดี การลงสีกับสภาพแวดล้อมกับตัวละครดีมากๆ รีวิวคะแนนภาพรวมของเกม PRAGMATA ฉบับ demo ครับ ผมให้ 6.8 เต็ม 10 ถือว่าเปิดตัวมาได้อย่างน่าสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะตัวละครรวมไปถึง setting เรื่องราวของตัวเกม ที่สามารถดึงดูดผู้เล่นให้เข้าไปเล่นเกมนี้ได้ และนี่ก็คือการรีวิวเกม PRAGMATA ฉบับ demo จากทางค่าย Capcom ครับ และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ หรือถ้าหากอยากให้ผมปรับปรุงผลงานตรงไหนอะไรยังไงท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ไปแล้วจ้า จบแล้วเหนื่อย